ไปกันต่อที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ประทานแจกันดอกบัวเยี่ยมอาการอาพาธหลวงพ่อเจริญ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระเจ้าอาทิตยา ขออภัยค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระเจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดให้นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เชิญแจกันดอกบัวประทานเข้าเยี่ยมอาการอาพาธพระครูพิพัฒน์วิทยาคม หลวงพ่อเจริญฐานยุโต เจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอ เจ้าอาวาสวัดโนนสว่าง ณ กุฏิรับรองวัดโนนสว่าง ตำบลหมากย่า อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี สืบเนื่องจากเมื่อเช้าของวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา นายแพทย์ชนาทิพย์บัวกล้า แพทย์ผู้ถวายการรักษาประจำพระคุณท่านได้ตรวจพบว่า พระครูพิพัฒน์วิทยาคม มีอาการไข้สูงผิดปกติ ประกอบกับมีอาการอ่อนเพลีย จึงได้ขอเมตตาถวายการรักษาด้วยการให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือด เบื้องต้นจนอาการดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะซึ่งทางคณะแพทย์นะคะได้ตรวจพบว่ามีอาการติดเชื้อที่บริเวณปอดทำให้ร่างกายค่ะมีอาการผิดปกติคณะแพทย์จึงขอเมตตาถวายการรักษาโดยด่วนด้วยการให้ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดอย่างต่อเนื่องและขอความเมตตาค่ะงดการปฏิบัติศาสนกิจออกไปในระยะหนึ่งจนกว่าอาการจะกลับมาเป็นปกติและเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาก็ได้ประเมินอาการอาพาธโดยรวมอีกครั้งพบว่าร่างกายพระคุณท่านตอบสนองต่อการรักษาเป็นอย่างดีประกอบกับประเมินสุขภาพโดยรวมแข็งแรงขึ้นค่ะเป็นที่น่าพอใจต่อการรักษาของคณะแพทย์อย่างไรก็ตามค่ะทางคณะแพทย์ยังคงต้องขอความร่วมมือมาอย่างผู้ที่เข้ากราบสักการะพระคุณท่านโปรดสวมหน้ากากอนามัยนะคะหรือแมสทุกครั้งขณะเข้ากราบพระคุณท่านในระยะนี้ค่ะเพื่อเป็นการถนอมธาตุขันธ์ให้กลับมาแข็งแรงเป็นปกติโดยเร็วค่ะ